เปิดร้านแล้วจ้า อุ้ยมีหลายอย่างเลยจ้ะ ลูกค้าเอาอะไรนะจ๊ะ คนแรก ฮะเอาข้าวไข่เจียวเหรอจ๊ะ ได้จ้ะ ได้จ้ะ ข้าวด้วยไหมจ๊ะ อ๋อ เอาข้าวเยอะๆเลยเหรอ กินหมดเหรอ ได้จ้ะ ได้จ้ะ โอ้ยตักข้าวก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะ ข้าวก่อน ใส่ข้าวก่อน ข้าวเยอะๆ ไข่ โอ้โห ตีไข่ก่อนนะจ๊ะ หมูสับไหมจ๊ะ หมูด้วยเหรอ หมูปิ้งเลยนะเนี่ย ใส่หมูปิ้งลงไป ใส่หมูด้วยเหรอจ๊ะ ได้เลยจ้ะ หมูปิ้งเลยนะเนี่ย เอาไป ใส่พริกไทยด้วย ใส่น้ำซอส อันนี้น้ำปลา คนก่อนนะ หอม กระทะร้อนแล้วหรือยังนะ ร้อนแล้ว สุกแล้วจ้า พ่อ เอาน้ำมาให้ลูกค้าหน่อย อ่ะ โอ้ไข่เจียวเสร็จแล้ว น่ากินอ่ะ ไข่เจียวได้แล้วจ้า ลูกค้าถือไว้เลย อ่ะ เดี๋ยวจะจับไว้นะ ไว้ ลูกค้านั่งดีๆ นี่นะจ๊ะ ได้ไหมจ๊ะ อ๋อ ลูกค้าอิ่มแล้ว โอเคจ้า เก็บจาน พ่อเอาจานไปล้างด้วยจ้า ลูกค้าเอาอะไรดีจ๊ะ ฮะ ส้มตำเหรอจ๊ะ ส้มตำ โอเคจ้า ใส่มะละกอ มะละกอ ใส่พริกไหมจ๊ะ พริก2 เม็ด พริก2 เม็ด เผ็ดนะ เอาเม็ดเดียวไหม เอาออกนะ โอเค แล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาร้าไหมจ๊ะ ปลาร้าด้วย มีตัวด้วยนะ ใส่ปลาร้า1 ตัว โอ้ปลาร้าตัวใหญ่มากเลย มะละกอส้มตำ ตำปลาร้า มีปูด้วยนะจ๊ะ มีปูด้วยเนี่ย ปู ใส่ปูด้วย เสร็จแล้วจ้า ส้มตำปลาร้าใส่ปูด้วยจ้ะ กินให้อร่อยนะจ๊ะ เอ้า ป้อนด้วยเหรอจ๊ะ เอ้า อ้าปากนะคะ อ้าปาก โอ้ อร่อยเลยเหรอคะ เอาอีก กินให้หมดเลยนะคะ มะละกอค่ะ อันนี้มะละกอ หมดแล้วจ้า พ่อจ๋าเก็บจาน เอาน้ำโค้ก น้ำโค้ก โอเค พ่อน้ำโค้กด้วย น้ำโค้กคนนู้น ลูกค้าจ๋าจ่ายตังค์ด้วย 50 บาทจ้ะ ไข่เจียว มีแบงค์50ไหมจ๊ะ ให้100เลยเหรอ ทอนก่อน ทอน50 บาทค่ะ แล้วมากินอีกนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า 50 บาท ลูกค้าเอาอะไรจ๊ะ ยังไม่ได้สั่งเลย ฮะ ขนมครกไม่มีจ้ะ ไม่มีขนมครก เอาอะไรนะจ๊ะ ข้าวผัด ข้าวผัดได้ก็ได้ ได้ข้าวผัด รอแป๊บนึงนะจ๊ะ ข้าวผัด อันนี้ใส่ข้าว ข้าวเยอะๆ ด้วย เนี่ย ข้าวผัดใส่ไข่ ข้าวผัดใส่ไข่ด้วยนะคะ อุ้ย กระทะร้อน ร้อนน่ะ หูย หอม ใส่น้ำซอสด้วย น้ำปลา น้ำปลา
โนแอลเอ้ย ไปกินข้าวเย็นได้แล้วลูกปะ ปู่ทำเสร็จแล้ว แล้วนะ ตามมานะ
จ้าปู่รู้แล้วจ้า ลูกค้าจ๋า ร้านปิดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะที่อุดหนุน เดี๋ยวลูกค้าค่อยมาใหม่นะจ๊ะ ไปแล้วจ้า ปู่รอด้วยจ้า